งอแงอะไรอีกแล้วล่ะครับลุง ขับมาดีเบรกดังแต๊กแต๊กแต๊ก ลุงเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยลุงป้อม ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไง เดี๋ยวลงไปดูก่อนเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรเสียงอะไรแป๊กแต๊กแต๊ก ไม่เห็นมีอะไรมาขัด สงสัยจะเบรก เริ่ม จะไปแล้วนะ ไปเดี๋ยวพาลุงไปเยี่ยมช่างเขาหน่อย ลุงป้อมไม่รู้ โอเคไปถามช่างก็ได้
คนไม่สบายก็ยังไปหาหมอเนาะ รถพังก็ต้องมาหาช่าง ก็ถูกแล้วล่ะครับ ตอนนี้ลุงกับช่างก็ เป็นซี้กันไปแล้ว มาหาบ่อยเกิน บอกอาการปุ๊บ ช่างจับขึ้นเขียงทันทีครับ ต้นตอก็น่าจะเป็นสลักกับลูกยางที่มัน น่าจะใช้งานมานานเนาะก็จะมี ไอ้พวกเศษ ดินเศษ ฝุ่นสนิมต่างๆ เพราะไม่เคยรื้อออกมาดูเลย ช่างก็งัดงัดแงะแงะ รักษาไปตามอาการครับ ก็ โอเคอยู่นะครับช่างคนนี้ ก็เป็นช่างประจำของ ลุงป้อมเขาเลยครับ เรื่องเบรกนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ในการใช้รถ ก็ต้องหมั่นตรวจสอบดูแล กันตามระยะเวลา เพราะทิ้งไว้นานโอกาสที่จะเป็นอย่างผมนี่ก็ มีแน่นอนครับ